CNS Arena still throws me off.
มันเป็น attack เหรอ
ชื่อมันเขียน
I'm never gonna get used to this
เกมแบบ Terminal Attack เราวันเรา
อ้าวเราเป็นฝั่งบุกเหรอ
บุกเหรอก็ดี
เออ
ไม่ต้องคิดเยอะกระซวกมัน
ถ้าเป็นฝั่งบุกเราก็ อ๋อของเดี๋ยว อะไรดีวะ
ฮุกเลยฮุก Get over here
อะไรวะไม่งานโดด
3 วิเราต้องจบแล้ว3 วิวิเดียวแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
All right, the Vogues up against the Ultra Rares. Let's get this started.
ไอ้เลือดสองหลอดสุดท้ายสีเหลืองนี่มันคืออะไรเนี่ย
ไหน หืม
ไม่รู้ต้องหลอดเลือดเราไอ้สอง
มันน่าจะเป็นเรื่องที่ regen ได้มั้งถ้าเกิดว่าหมดแล้วมันจะ regen ไม่ได้อะไรเงี้ย ว่านะ
Our teams have been divided into attackers and defenders, which means it's time for round one of Terminal Attack.
ไปใส่ก็ได้
Let's see who earns the first mover advantage in this series.
เยอะ
นะเดินตามเพื่อนไป
เอา
แล้วเหมือนมันอยู่บีจริงด้วยนะเห็นเซนเซอร์อยู่
มันอยู่ที่นี่ว่ะ
ใช่ไง
Initiating a scan. Frag grenade out.
เกียร์ทางให้แล้ว
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
And just like that, we've got our first elimination of the match.
Get ready for some heart-pounding action.
เออ กล่องเราวางไว้อะไม่ได้ยัดตู้นะ มันยังมีคนหนึ่งอยู่นะ
อืม ฮะ
Reloading.
อยากจะบอกเพื่อนอะทางซ้าย มึงอะ
I have the key. Let's do it.
นั่นไงตายแล้ว
เฮ้ย reload
เออแต่ลืม
ลูกซองแม่งชอบติดขัด
เออแต่แม่งลืมคิดไปอย่างหนึ่งว่ามันตายแล้วตายเลยนี่หว่าลืมสนิทเลย
อืม
ลืมจริงเมื่อกี้ไม่งั้นก็ระวังกว่านี้ละ
เซ็กซี่แมน
Turret deployed.
ไหนทำได้
เหลือสองกับสามอะ
Deploying a surprise. Gas mine set.
ก็ต้องฆ่าให้หมดหรือไม่ก็ต้องเอาเนี่ยไป
เน้นตอนนี้ต้องเน้นค่าแล้วไง
30 seconds left, June.
เนี่ยเห็นไหมเกมมันไวเห็นไหม เกมจะหมดแล้ว
I'm on the edge of my seat here.
Let's see if anyone's got a final trick up their sleeve.
ถ้ายังตัดสินไม่ได้ก็
โอ้ sniper เสียเปรียบแล้ว
เขาคิดอะไรอยู่อ่ะ
เสียเปรียบแล้วอีกคนนึงนึกว่าจะเป็นปืนกลไม่แก้
หรือว่าเขาแค่
ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ใช่ snipe มันไม่ได้ถือ
The attackers are hanging by a thread.
sniper นะมันโอกาส ได้เลยเมื่อกี้
Just one contestant remains on their side.
หนึ่งคนน่ะ แน่
10 seconds left.
ๆโอ้ 9 วิแพ้ว่ะรอบนี้
เหลือคนเดียวแล้วไม่ได้แล้ว
เนี่ยยิงไม่โดน ไม่โดน
อืม
Yikes! The attackers didn't even get a chance to start the decryption.
อ๋อนี่ต่อให้ใช่
แรงจริงแต่
ไหมต่อให้ต่อให้
Round over.
แรงจริงแต่ยิงไม่โดนก็เท่านั้น
เนี่ยคือรอบแรกมันเซ็ตของได้แต่ว่ารอบนี้มันนี่ไม่ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันด่าไว้ก่อน
Got the key. Let's go.
เออไม่ค่อยมีใครอยากจะถือเลยเว้ย มาไปเลยไปบี
นี่เรามันเหมือนมันไอ้เมื่อวานจำได้ป่ะว่าตอนเล่นกันมันไม่ มึงรู้ไหมเนี่ยว่าของมันมีจำกัดเนี่ยมันโยนเล่นกันแบบ
ไม่รู้สิ
And it's round two.
น่า
Our teams are warmed up.
จะไม่รู้ดี กว่า
Time to dive in again.
กว่าจะรู้อีกทีก็ นั่นแหละว่ามันหมด
อืม แต่มันก็ เล่นสมัยเดียวแหละ อย่างว่าเราก็
โอ้อยู่ว่ะ
บ่นอะไรไม่ได้เพราะว่าโหมดนี้มันไม่ใช่โหมดลงแรงไงถ้าโหมดลงแรงอะทุกคนเล่นเป็นแน่นอน
อยู่ใต้ตีนนี่แหละ เอออืม ขอวางกล่องก่อน
Throwing sonar grenade. Special delivery.
ไปไป เอ้ยทำไมเราโดนยิงล่ะ อยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะ
The decryption key is in place, folks. The timer is ticking down to a victory for the attackers.
อยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมเราโดนยิงวะ
เอ้ามันซ่อนอยู่ตรงนี้ เรามีโอกาสแพ้สุดแบบแพ้เลยอ่ะแบบอาจจะไม่ได้สักคะแนน
Only standing. It's all on their shoulders now.
เหลือคนเดียว
หายตัวเจอ
The attackers are down, but their decryption is still alive and kicking.
ใส่เลย
อืม
The defenders need to act soon.
เฮ้ยแต่ว่า
Only 30 seconds remaining on the decryption.
มันต้องกู้ คืนเดี๋ยวมันก็ต้องกู้ได้อยู่แล้วแหละ
มันไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
เออ
And the decryption is stopped in its tracks. Round secured by the defenders.
ว่าถ้าสี่รอบมันก็จบเลยไง
แม่ง
ลูกซองครับเป็นวินเลย
อารมณ์เหมือนแบบพอใส่ปุ๊บแล้วออกมาจากตรงนั้นเลยดีกว่าแม่งเหมือนโดนล้อมแล้วมันหาทิศหาทางไม่ได้
อืมใส่แล้วออกเลยแล้วก็ถ้าเกิดมีคนกดอ่ะเราค่อยเข้าไปตี
เออมันต้องแบบนั้นแหละ เพราะแบบพอเราอยู่
Decryption key is in our
defense สรุปแม่งโดนล้อมแล้วทีมแม่งตายหมด
Gotta reload.
เดี๋ยวเราเอานี่เดี๋ยวเราเอา skill พุ่งชนเปิดทางให้แล้วก็
Round three, everyone, let's go.
ก็ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไอ้คนที่ใส่ตู้อะ
A fresh opportunity to shine.
มันไม่ยังไม่ไปก็คือยังไม่ไป เพราะ quest หลักเราคือเครื่องนี่
แต่ถ้าเอกมั่นใจก็วิ่งไล่ฆ่าอะไรก็ได้มันก็เสี่ยง
แต่มันไม่ได้อยู่คนเดียวไง <laughs> ไอ้มั่นใจก็พอมั่นใจอยู่หรอก
อืม
<laughs> แต่ไปปุ๊บอ้าวสองอ้าวสามโดนยิงตายป้อมปืน เฮ้ยลบลบ
ทำไม
ตัวเซนเซอร์วะ
ไปฝั่งบีด้วยแล้วอ่ะ
Throwing sonar grenade.
แต่เพื่อนเอามาเอนี่นะ ค่อยๆเดิน ฟังเสียง เซนเซอร์เก็บไว้อีกรอบเก็บ เฮ้ย ข้างบนเหรอ ป้อมปืน ป้อมปืนพัง มองไม่เห็น อ๋ออยู่ริมนู้นเหรอโอเค โอ้ยสองคน บ้า เราตายไปคนเดียวเลย
The decryption key is in. The defenders need to do something about that and fast.
ยังแบบมันยังติดอาการเดินแม่งรีบอยู่เพราะระวังหลังสไนอยู่เฉยๆก็ได้มันไม่เห็น
อืม
ถ้าอยากจะอุก เฮ้ยตู้โดนกู้อยู่
30 seconds until decryption. This
ถ้า แจ็ค
โห
round could slip away from the defenders.
นี้ก็แค่อยู่เป้าไกลๆแบบให้มุมมันเห็นก็พอแล้วนี่
That's a triple takedown by one of the attackers.
อืม ไม่ จำเป็นต้องอยู่
An uphill battle now for the
ใกล้
เหลือตัวเอ้ย
defenders.
2-1 แล้วเนี่ยแต่
Just one defender left.
ก็ อีกคนนึงก็ไม่ต่างกับที่นี่เลย นั่นไง
Both sides are down to one contestant, folks.
เอ้าแล้วไป ได้ยังไงวะ
We have a true duel on our hands.
มันขึ้นไปข้างบน
10 seconds left.
เอาไม่ทันอีก ดันมาอยู่ข้างล่างแทนที่จะไปอยู่ชั้นเดียวกัน
กู้ป่ะน่ะ ไม่ไม่ไม่ถ้า
เอาไปไหนละ
เฮ้ยชนะได้อยู่
เอาตอนแรกมัน
มันหายไม่เจอ
เมื่อกี้มัน กู้ไม่ใช่เหรอ
Persistence paid off. Round secured.
ไม่รู้มันเหมือนมันเดินออกมา แล้ว
Time for a twist.
เหมือนแบบ
Our former attackers must now
ก็อารมณ์ แบบกู้ปุ๊บรู้ว่า
อ้าวตอนนี้เราเป็น
defend.
ต้องมา
defense แล้ว นะ
How will they fare in their new
defense แล้วเหรอ
ตอนนี้ defense แล้วนะ
roles?
อืม
เฮ้ย <laughs> มาถึงก็เริ่มนับเลย
แม่งแล้วไอ้ของ defense กูหายไปไหนหมดวะ ไอ้บ้าเอ้ย กูไม่เข้าใจการจัดของที่ไหนวะ defense ไหน
ไม่รู้สิมา B ก่อนแล้วกัน
อืมถ้าไม่อยากวางของก็รอก่อนก็ได้
ยังไม่วางอะไรเลยเนี่ยแค่รอ
And we're kicking off round four.
Another round, another opportunity. Who will step up?
ยิงให้ลงมาเหรอ
โดนได้
ยิงแบบหลอกล่อคิดว่าน่าจะไป A ป่ะวะ
น่าจะเพราะว่าเรายิงสูงแล้วมันโดนเลย
มีคนเห็นเอ้ยมานี่ว่ะมานี่มานี่มา B
อ่ามา
มาเยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
บอสถอยมาก่อนถอยมาก่อนกูอยู่คนเดียว มันอยู่ไกลไงเราไม่ได้
เราจะตายด้วย เฮ้ยโดน
โดนเซนเซอร์ว่ะถอยเลยโดนเซนเซอร์ถอยเลย
เราจะตาย
นี่หมดเลยใช่ป่ะ หายแล้วโดนเซ็นเซอร์ มันรู้ตำแหน่งไงไม่ใช่อะไรหรอก
เราตาย เราเอกลงมาเอาเอกขึ้นไปเอาเอกขึ้นไป
We've got a live countdown, folks. The decryption key is working its magic for the attackers.
มีสองคนสามคนเห็นอยู่
อ๋อ
เลือดไม่คูลดาวนะบอกก่อน
เฮ้ย มันกดคลิกขวาไปแล้ว
ความไปเลย
มันคลิกขวาไปแล้วถ้าคลิกซ้ายมันไกลไง
ไม่เอกก็สลับของก่อนก็ได้กดของค้างแล้วก็สลับของ
The decryption continues. Only 30 seconds left for the defenders to do something about it.
นี่เราต้องไปกู้คืนให้ได้
คืออย่างน้อยก็ได้หนึ่ง แต่ตายเพราะป้อมปืนว่ะ
All but one defender has been 10 seconds.
สไนอีกแล้ว ไรประโยชน์เลยเห็นปะ
เซซี่ เซซี่แมนนี่แบบ
ไรประโยชน์ไปเลย <laughs> ด่านอย่างเงี้ยใช้สไน แน่แน่เดี๋ยวกว่าจะยิง
And with that, the round is claimed by our attacking contestants.
เนี่ยยิงโดนเนี่ยยิงไปก็ ยิงโดนเนี่ยเมื่อกี้ ปืนไฟแล้วกันเราไม่ยิงไกลหรอก แต่ว่าถ้าเอาจริงนะเรามองว่าเขาเปลี่ยนปืนไม่ได้แล้ว
<laughs>
ถ้าให้มองแบบมุมแบบ ง่ายๆนะเราว่าเขาน่าจะเปลี่ยนปืนไม่ได้ เพราะเขาอาจจะเอาปืนมาให้กระบอกเดียว
ปืนก็เปลี่ยนได้เราเอามาทุกกระบอกเลยปืนเนี่ย
ไม่หมายถึงหมายว่า หลังจากตาแรก มันไม่ได้เอามาแล้วไงนึกออกปะ
Round 5, everyone. Let's go.
คือมันไม่ ได้เซ็ตมันไม่
The pressure's mounting. If the attackers win here, they'll be declared our victors.
ได้เซ็ ตเอาไว้อะเซ็ตแต่ อุปกรณ์ไว้อะ เอาจริง ตอนแรกเหมือนจะไวนะแต่จริงๆก็ดูนานอยู่
มีคนเจอตรงนั้นเหรอ แปลว่ามาเอใช่ไหมก็ดีดิ เฮ้ยบีโดนว่ะเพื่อนโดนยิง
มันอาจจะส่งคนไปแถวนั้นก็ได้
เพื่อนตายว่ะ
อาจจะเป็นแผนหลอกล่อ
ไม่รู้สินะหลอกล่อไม่หลอกล่อแต่ก็
เออเห็นคนแล้ว
ไม่ค่อยมั่นใจ
เป็นบี
Go to Terminal B. Throwing sonar grenade.
เซนเซอร์ลง เจอสองแปลว่ามานี่แน่
Scanning that area.
ๆผมไม่ได้ย้ายที่หลังนะยังอยู่เจอสองไงแต่ ถ้าเห็นตู้ถ้าเกิดมันเอาตู้มานี่ก็ดีไป
And the countdown begins thanks to the attackers. The decryption key is in a terminal.
ดันหน่อยได้ไหมอ่ะ
หน้าประตูบอสหน้าประตู
ดันหน่อยโอ้ยไม่ทันแล้ว
เรือเราก็เหลือแค่นี้
สองคนนะ
อาจจะแบบ นึกว่าจะไม่โดนสิ
A defender is showing off out there.
นึกเหลือคนเดียววะเนี่ย
That's three eliminations and counting.
เออมันอะไร
นั่นไงโอ้โห
เออ อีกที
Will we have a successful decryption?
เลือด
The pressure's mounting.
ขออีกที
เราน้อยไปเหลือคนตัว
เฮ้ยขออีกทีขออีกที
The attackers are in a tough
ขอ
นิดเดียว
spot. They're down to their last
อีกทีเดียว
มันไม่เห็น
contestant.
อีกแค่ทีเดียว
Look at this showdown. One defender, one attacker.
ยังไงยังไง
It's anyone's game.
ไปกู้ตู้เลยก็ได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันยิง
ยังไงเดี๋ยวเอา นี่โอ้โห
Yikes.
เอ้ยเร็ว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 โอ้ยรอบนี้
No, 10 seconds.
8 วิ
ยังที่แม่งเขาเอาคืน
ได้ไหม โอ้โห
That's the round.
เออ
With their backs against the wall, the defenders snatch a crucial round win.
แม่งบทจากที่บนมาจากที่บนมันไม่เป็น
เร็วที่หาย
MVP ของแมปนี้เลยเมื่อกี้
อะไรวะก็รอบเดียวว่าเอก
<laughs>
แล้วแต่ละคนนะเอาจริงไม่ค่อยเปลี่ยนปืนกันเลยนะเว้ยเหมือนว่าเขาเอาปืนมาจำกัด
เออ
เอาปืนมาแบบแค่เนี้ย แล้วที่เหลือเป็นอุปกรณ์
ใช่ของเราไอ้สำรองคือเอาปืนมาล้วนๆเลยไงแกดเจิตเราไม่ค่อยใช้
แต่เราก็ยังงงเกี่ยวกับการ
เราใช้ไม่กี่อย่างเลยดีกว่า
อืม
ไม่รู้จะไปไหนดีอะ
ก็ ถ้าถูกใจอะไรแล้วก็ใช้อันนั้นแหละ
เพราะที่เอาปืนมาแบบตามอารมณ์และสถานการณ์
Round 6, everyone. Let's go.
That last round didn't go as planned for the attackers, but they've got another shot at victory here.
เพื่อนจะเอา B มาลงเอาถัง B ลงมาเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ไปเอ
เราก็คิดว่าอยู่นะ มันน่าจะรู้นะเพราะว่าเนี่ย ลูกศร B มันขยื่นอ่ะมันน่าจะไป
ไอ้มันไปเอจริงด้วยเห็นคนที่เห็นคนหนึ่งไปเอ
A แล้วล่ะ เราคิดว่าไป A อ่ะเพราะว่า ไอ้โลโก้มันขยับไงพอนึกออกว่า
อืม
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องเห็นดีว่าโลโก้อะไรอยู่ไหน
The decryption key's been planted. Let's see whether the defenders manage to shut it down.
โอ้โห
เต็มเลยข้างบน
บนหัวเลยจ้า เฮ้ยมีคนโดดลงมาหนึ่ง อ๋อตู้อยู่นี่โอเค โอ้โหน่าถ้ามีฮุกเนี่ยดึงฮุกมานี่ได้เลยเนี่ย กู้ได้เลย
แต่ว่าเราล่อได้
เซนเซอร์อย่าพึ่ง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 
Only 30 seconds left for our defenders to stop that decryption.
เอาคนให้มันน้อยกว่านี้ก่อน เฮ้ยถ้าอย่างนั้น ไม่มีโดมีชิวให้ป่าวะ
ไปบนข้างบนข้างบน
เพื่อนกู้ให้ละ ปัญหาคือจะมองเห็นไหมเนี่ย
โอ้แต่เราตายข้างบนมีสองคนข้างบนมีสองคนข้างบนมีสองคน
นี่เราตาย
The attackers deliver when it counts, winning the final round and clinching the match.
ตายยกทีมเหรอ
A perfectly paced performance
ใช่ไง ก็เราบอกอยู่ข้างบนมีสองคน
for the ultra rares.
โดนข้างล่างไง
Priceless. Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
อะ เชอ แต่นี้เอาลง
โอ้ได้
<laughs> สนุกดี
คะแนนครึ่งแบต